พระสารีบุตรสาติโมคคัลลานะภารัตวาชาพระหลานนั้นโดนหมดนะโยมนะ <coughs> สารีบุตรคิดผิดนิดเดียว ผู้เจ้าเล่นเลย นะ พระมาฟังธรรมส่งเสียงดังผู้เจ้าไล่ออกไปหมด แล้วถามสารีบุตรสารีบุตรขณะที่ตถาคตไล่ภิกษุกลุ่มนั้นออกไปเธอคิดยังไงแน่เห็นนะ พระสารีบุตรคิดเดี๋ยวผู้เจ้ารู้ สารีบุตรบอกว่าเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงขวนขวายน้อย ไม่อยากสอนอืมต้องการประกอบสุขวิรธรรมในทิฏฐธรรมนะข้าพระองค์ก็เลยขวนขวายน้อยบ้าง พระเจ้าบอกสารีบุตรอย่าให้ความคิดนี้เกิดขึ้นกับเธออีกนะเห็นนะหันไปถามโมคคัลลานะ โมคคัลลานะเธอคิดอย่างไรขณะที่ตถาคตไล่ภิกษุกลุ่มนั้นออกไปพระโมคคัลลานะก็บอกว่าเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงขวนขวายน้อยต้องการประกอบสุขวิรธรรมในทิฏฐธรรมข้าพระองค์และสารีบุตรจะช่วยกันสอนภิกษุต่อไปเออต้องคิดอย่างนี้ใช้ได้เห็นนะ พระอรหันต์เลิศทางปัญญาโดนพระเจ้าตำหนิไหมโดนคิดพลาดพูดพลาดทำพลาดมีหมดพระสารีบุตรเนี่ย นะเอาแล้วไหนพระอรหันต์เนียบหมดนะไม่มีข้อผิดไม่มีนะโยมคิดเกินไป คนที่ไม่มีไม่มีข้อผิดมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้าโยมจำตรงนี้ไว้เลยพระพุทธเจ้าเป็นคนเดียวที่โยมต้องปกป้องคำพูดของท่านอย่างพระสารีบุตรบอกว่า <coughs> เนี่ยไม่มีใครแสดงธรรมเก่งกว่าพุทธเจ้าแล้ว พุทธเจ้าถามเลย สารีบุตรเธอกล้าบรรลือเสียนาถคือพูดขึ้นมาได้ขนาดนี้ เธอเนี่ยล่วงรู้ความในใจของพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือ นั่นโดนเลยเห็นไหม พระสารีบุตรบอกว่า ข้าพระองค์ไม่รู้หรอกเห็นนะ สัพพัญญูป่ะไม่ใช่พระอรหันต์ไม่ได้รู้ทุกเรื่องโยม อัครสาวกเบื้องขวาเลิศทางปัญญา ล่วงรู้วาระจิตคนอื่นนะไม่รู้ แต่เป็นอัครสาวกเบื้องขวาได้ ผู้เจ้าชมเองว่าเก่งที่สุด ลองจากผู้เจ้าลงไป ไม่จำเป็นต้องมีฤทธิ์ก็ได้ เห็นนะอืม